มีเรื่องหนึ่งที่ต้องมีการชี้แจงข้อเท็จจริง เพราะว่ามันมีการบิด
ครับ
บิดข้อเท็จจริงไปและทำให้มันดูดูทำให้เรื่องนี้เนี่ยมีความน่ามีความน่าสนใจ
เขาเรียกว่า
มีความสำคัญ
มันใหญ่เกินเบอร์
อืม
ทำให้เรื่องใหญ่เกินเบอร์
มันมีความสำคัญเกินไปนะคะ กรณีของนายเคลมองวูค่ะ ที่ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะนายเคลมองวูเนี่ยได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์บอกว่าผิดหวังกับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญต่อการเรียกร้องให้ปฏิรูปราชวงศ์เป็นความพยายามที่จะล้มล้างสถาบันในการพิจารณาคดีผู้ชุมนุมสามคน
ครับ
ทีนี้พอพอมีตรงนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็บอลมันเข้าเท้าไง
คือจริงๆไอ้นายเคเคลมองวูซึ่งเราก็ไม่รู้เป็นใครนะเขาจะโพสต์ทวิตเตอร์อะไรอันนี้แม้ว่าประเด็นเนี่ยมันมาวุ่นวายกับกิจการภายในของเราเนี่ยอันนั้นก็เรื่องนึงแต่ว่าลำพังสมมติฝรั่งคนหนึ่งโพสต์หรือคนชาติอะไรโพสต์แบบนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
อืม ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรมาก
แต่มันไม่ แต่ประเด็นเนี่ย
อ่า
มันก็ไปไปเข้าทางกับคนบางคนบางกลุ่มเนี่ยนะคะเขาก็เลยไปขยายความต่อนะคะสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความอันนี้แต่ไปลงท้ายว่าเคลมองวูเนี่ยเป็นตัวแทนของ ยู เอ็น
ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ตรงนี้แหละ
ข้อต่อตรงนี้แหละพอมีการโพสต์ปุ๊บแล้วก็สมศักดิ์เจียมซึ่งวันก่อนเราได้ให้ฉายาไปแล้วว่าเจ้าของวิชามโนหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือการมโนเบื้องต้น
ค่ะ
นะหลายครั้งสมศักดิ์เจียมเนี่ยเอาข้อความหรือเอาข้อมูลครึ่งครึ่งกลางๆนะบางทีก็ครึ่งครึ่งกลางๆบางทีก็บิดทั้งดุ้นเลยเนี่ยมานะอย่างอันนี้ก็เหมือนกันนะสมศักดิ์เจียมเนี่ยไปให้เครดิตหรือไปใส่ตำแหน่งของนายเคลมองวูบอกว่าเป็นตัวแทนของ ยู เอ็น เรียบร้อยเลยคุณนันทิยา
คือพอหนึ่งคือสมศักดิ์เจียมเป็นคนโพสต์สองคือบอกพอบอกว่าเป็นตัวแทน
อืม
ยู เอ็น เนี่ยเข้าทางทันทีค่ะงับข่าวนี้แล้วก็แชร์กันต่อไปเห็นไหมบอกเห็นไหมขนาด
อืม
ยู เอ็น เนี่ยยังไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เลยนะคะแต่ว่าเอ่อเรื่องนี้มันก็มีคนตั้งคำถามว่าที่บอกว่าตัวแทน ยู เอ็น เนี่ยตัวแทนยังไง
อ่า
ตำแหน่งอะไรตำแหน่งที่แท้จริงคืออะไรแล้วมาบอกลอยๆว่าเป็นตัวแทน ยู เอ็น เนี่ยใครอ่ะ
ใครอะครับไม่รู้จักเลย
คือ เอ่อตัวแทนของใคร ยู เอ็น ตรงไหนส่วนไหนยังไงเนี่ยนะคะจนกระทั่งมีการไปสืบเสาะข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็พบว่านายเคลมองวูเนี่ยเขาเป็นแค่นักข่าว
ฮะ อืม
เป็นแค่นักข่าวในสังกัดของ ยู เอ็น เท่านั้นค่ะก็คือถ้าเปรียบเทียบกับ ไทยแล้วก็เหมือนกับเป็นก็เป็นนักข่าวแต่ว่าอาจจะเป็นนักข่าวที่แบบมาแสดงความคิดเห็น
อ่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้คอยรายงานเข้าไปว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็มาแสดงความคิดเห็นในในประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นเท่านั้นเองเนี่ยนะคะแต่กลายเป็นว่าถูกยกให้ตำแหน่งสำคัญให้เป็นตัวแทนของ
อ่า
ยู เอ็น เลย
และมีเพจที่เอาเอาข้อความของนายเคลมองวูและเอารูปนะมา ทำเป็นเนี่ยแบบนี้นะอ๋ออ๋อเราก็อ๋อนายเคลมองวูหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอง
อืม
นะแล้วก็ฉากหลังก็จะมีเรื่องเป็นโลโก้โลโก้หน่วยงานต่างๆเนี่ยนะสื่อ สำนักหนึ่งนะครับทำข้อความนี้ขึ้นมานะครับเป็นเป็นเป็นโค้ดคำพูดนะ เหมือนกับประมาณว่าเจตนาในการสื่อเนี่ยเอาพูดกันตรงๆเลยเขาต้องการทำให้เห็นว่า แม้แต่ สหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เนี่ยนะยังไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเลยที่เป็นการไปจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในการปฏิรูปราชวงศ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับพอเพจนี้ออกไปปุ๊บคนก็เข้าไปคอมเมนต์กันนะครับแน่นอนก็มันก็มีสองฝั่งนะถ้าอย่างคนที่
อืม
ไม่ได้ฝักใฝ่เรื่องการชุมนุมเรื่องอะไรเนี่ยเขาบอกเฮ้ย ต่อให้คนที่ไม่ชอบรัฐบาลนะเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องรัฐบาล
ค่ะ
คุณมายุ่งอะไร
ค่ะ
ถูกไหม
แทรกแซงอะไร
ยู เอ็น มายุ่งอะไรนี่มันเป็นกิจการภายใน ยู เอ็น ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการไปแทรกแซงคำวินิจฉัยของศาลของแต่ละประเทศ
ค่ะ
นะ แต่ประเด็นก็คือว่า ตกลงแล้วนายเคลมองวูเนี่ยมีบทบาทอะไรใน ยู เอ็น มากกว่าเพราะคนจะทำการทำให้คนเข้าใจผิดว่านี่คือตัวแทนของ
อืม
ยู เอ็น สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในการปฏิรูปราชวงศ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับพอเพจนี้ออกไปปุ๊บคนก็เข้าไปคอมเมนต์กันนะครับแน่นอนก็มันก็มีสองฝั่งนะถ้าอย่างคนที่ ไม่ได้ฝักใฝ่เรื่องการชุมนุมเรื่องอะไรเนี่ยเขาบอกเฮ้ย ต่อให้คนที่ไม่ชอบรัฐบาลนะเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องรัฐบาล
ค่ะ
คุณมายุ่งอะไร
ค่ะ
ถูกไหม
แทรกแซงอะไร
ยู เอ็น มายุ่งอะไรนี่มันเป็นกิจการภายใน ยู เอ็น ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการไปแทรกแซงคำวินิจฉัยของศาลของแต่ละประเทศ
ค่ะ
นะ แต่ประเด็นก็คือว่า ตกลงแล้วนายเคลมองวูเนี่ยมีบทบาทอะไรใน ยู เอ็น มากกว่าเพราะคนจะทำการทำให้คนเข้าใจผิดว่านี่คือตัวแทนของ
อืม
ยู เอ็น
อันนี้เสียหายนะคะ
อันนี้เสียหายนะครับ
ค่ะ
ยู เอ็น เองก็เสียหายนะครับในความเป็นจริงแบบนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
ไอ้กระบวนการในการล็อบบี้เพื่อให้เกิดประเด็นต่างๆแล้วให้เกิดประโยชน์ทางการเมืองกับตัวเองเนี่ยมันมีมาช้านานแล้วแล้วมันก็มีข่าวมาตลอดว่า
อืม
นักการเมืองบางคนที่อยู่นอกประเทศนะพยายามจะใช้วิธีการแบบนี้ทุ่มเงินไป เพื่อที่จะให้เกิดประเด็นข่าวโจมตี รัฐบาลโจมตีประเทศตัวเองหรือแม้กระทั่งโจมตีสถาบันเขาทำมาตลอด
อืม
กระบวนการหนึ่งก็คือ การให้ฝรั่งซึ่งแบบคนไทยบางกลุ่มนี่พอฝรั่งพูดอะไรปุ๊บเนี่ยดูดีหมดเลยนะพูดเสร็จปุ๊บ เป็นข่าวยิ่งเดี๋ยวนี้ง่ายเลย ไม่ต้องส่งนักข่าวไปสัมภาษณ์ถึงเมืองนอกนะแค่ให้คนคนนั้นเนี่ยไปโพสต์ Twitter โพสต์ Facebook แล้วก็เอาประเด็นมา
อืม
มาขยายความในบ้านเราซึ่งบ้านเราเนี่ยพอคำว่า ยู เอ็น ปุ๊บเนี่ยมันดูศักดิ์สิทธิ์
มันเท่อะมันดูเป็นแบบนานาชาติอะ
อ่ามันเท่นะ มามันเท่แล้วก็มันก็จะมีกลุ่มคนที่อะไรเขาได้ที่ด่าประเทศฉันนะฉันชอบเอามาขยายผลต่อ
ค่ะ
ซึ่ง ส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากกระบวนการล็อบบี้ล็อบบี้คืออะไรจ่ายตังค์
ค่ะ
นะคือคนทำงาน ยู เอ็น เนี่ย ยู เอ็น เป็นองค์กรใหญ่ไงแล้วก็มีตั้งแต่เลขาธิการ ยู เอ็น เรื่อยไปถึงพันโรงของ ยู เอ็น
อืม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 
ถูกไหมฮะ แล้วบางคนก็เป็นคณะกรรมการคณะอนุนี่นะเล็กๆน้อยๆแต่พอไปเอามาเป็นข่าวปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่า ระดับไหนของ ยู เอ็น นะแต่บางทีเรา
ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คนทำงาน ยู เอ็น ก็ไม่ได้ว่าแปลว่าต้องมีหลักการอะไรทุกคนบางคนเนี่ยนะทำงานองค์กรต่างชาติเนี่ย จ่ายตังค์ให้พูดก็พูดอ่ะพูดตรงๆอ่ะ
อืมอืม
แม้แต่นักข่าวฝรั่งอ่ะจ่ายตังค์ให้พูดก็พูด
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือนเมื่อก่อนนี้ สมัยที่ปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ยังไม่ได้หนีคดีไปอยู่ที่ญี่ปุ่นปวินเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยที่ที่สิงคโปร์นะ ก็จะมีกระบวนการในการที่จะสร้างข่าวจากปวิน นะด้วยการให้นักข่าวสำนักข่าวฝรั่งที่มีชื่ออินเตอร์หน่อยนะ ไปสัมภาษณ์ปวินเรื่องการเมืองไทยปวินก็จะวิจารณ์การเมืองไทยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็แตะสถาบันโน่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ
อืม
สื่อในเครือข่ายที่เมืองไทยก็จะเอาข่าวที่สำนักข่าวฝรั่งเนี่ย ตีพิมพ์
เอาไปแปล
เอามาแปล
อืม
แล้วก็อ้างนักวิชาการ
อือหือ
ก็คือปวินจนกระทั่งว่าตอนหลังนะเราเริ่มรู้และเชื่อว่านี่คือกระบวนการ
อืม
จากการล็อบบี้ ก็คืออะไรเพราะพฤติการของปวินที่ปรากฏมาในภายหลังอะ
ค่ะ
ว่าเขาก็เป็นกระบวนการเดียวกันอันนี้ก็เหมือนกันนะครับฟันธงได้เลยนะฮะเพราะว่านาย
อืม อืม
เคลมองวูเนี่ย ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อะไรแบบระดับบริหารอะไรของ ยู เอ็น ที่จะออกมาแสดงแบบนี้แต่ว่าเรื่องนี้ ต้องฝากไปยังสำนักงาน ยู เอ็น ในประเทศไทยว่า คุณต้องออกมาชี้แจงว่าเนี่ยมีการอ้างแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนไทยเนี่ยเข้าใจ ยู เอ็น ผิดว่า ยู เอ็น มาแทรกแซงนะจริงๆ ยู เอ็น ไม่ได้มาแทรกแซงอะไรเลย
อืมอืม
นะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็จะพลอยเข้าใจว่าอ๋อนี่นี่ ยู เอ็น เห็นดีเห็นงามกับนายคนนี้ด้วยหรือเปล่าในการมาแทรกแซงบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อืมพูดถึงเรื่อง ยู เอ็น เนี่ยนะคุณนันทิยาพานให้ไปนึกถึงข่าวเก่าๆนะสมัยปีสี่หกตอนนั้นเนี่ยบ้านเรามีประโยคนึงที่ดังมากเลย
ค่ะ อืม
ยู เอ็น ไม่ใช่พ่อ นะนี่ไม่ใช่ผมพูดนะผมไม่กล้าไปด่า
<laughs>
ยู เอ็น อย่างนั้นนี่นี่ทีมงานไป เอาข่าวจากอันนี้จากมติชนออนไลน์นะ
ค่ะ ยู เอ็น ไม่ใช่พ่อ ยู เอ็น เขาปกครองเราหรือไง
อ่า
เหตุเกิดในไทยทำไมต้องฟ้องโลกนะคะ คือประเด็นเนี้ย มันเป็นประเด็นที่ ยุคของคุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีและมีนโยบายสำคัญคือนโยบายประกาศสงครามกับยาเสพติด
ครับ ซึ่งแน่นอนวันนี้เราก็พอพูดถึงนี้ปุ๊บเราก็จะนึกถึงยอดของผู้เสียชีวิต
โอ้โห เยอะแยะมากมายแล้วเกิดคำถามขึ้นมาเยอะมากทีเดียวนะคะว่าการ
นะ
ประกาศสงครามกับยาเสพติดในครั้งในครั้งนั้นเนี่ยหลายคนบอกเลยว่ามันคือการฆ่าตัดตอน
ครับ
และทำให้มีคนตายซึ่งเกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเนี่ย มากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเมื่อมันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะหน่วยงานที่เป็นระดับนานาชาติเนี่ยเขาก็เข้ามาดูว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ
มาตรการต่างๆแบบนี้เนี่ยมันดูแล้วมันจะไปกระทบกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนหรือเปล่า
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นนู้นตั้งแต่ยุคนั้นเลยเนี่ยนะคะทางสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอช ซี เอช อาร์ เขาบอกเขาจะมีการส่งตัวแทนพิเศษเข้ามาตรวจสอบ
อืม
เรื่องของคดีการฆ่าตัดตอนเนี่ยแล้วก็ยังมีกรณีของคุณหมอประดิษฐ์เจริญไทยทวีกรรมการสิทธิ์ในยุคนั้นก็เตือนว่าการฝ่าฝืนสนธิสัญญาว่าด้วยสิทธิพลเมืองจะไปสิ้นสุดที่ศาลอาญาระหว่างประเทศนะ แล้วทำให้คุณทักษิณเนี่ยหงุดหงิดหงุดหงิดมากกับการที่มีองค์กรนานาชาติหรือว่ามีใครมาเตือนเรื่องนโยบายสำคัญของเขาเนี่ยนะคะ
อืม
นักข่าวก็เลยซักถึงเรื่องของ ยู เอ็น นี่แหละ
ครับ
นักข่าวก็ไปถามว่าเนี่ย ยู เอ็น เนี่ยเขาจะเข้ามาตรวจสอบเมื่อไหร่
อืม
นักข่าวบอกตอนนั้นคุณทักษิณเนี่ยหงุดหงิดทันทีตอบคำถามนักข่าวอยู่ดีก็หงุดหงิดขึ้นมาทันทีแล้วตอบว่าคุณไม่ต้องห่วง
อืม
ยู เอ็น ไม่ใช่พ่อผมเราเป็นสมาชิกก็ว่ากันไปตามกติกาโลกคุณอย่าไปถามมากอย่าไปถามไม่มีปัญหามาก็มาสอบก็สอบถามกันทุกวัน
ครับ
นะคะ
นี่จึงเป็นที่มาของประโยคที่ว่า ยู เอ็น ไม่ใช่พ่อ
ค่ะ
อ่านะ
ค่ะ
ไม่ใช่พ่อคือแปลว่าอะไรสนใจทำไม
อืม
ไม่ใช่พ่อเรา
ไม่ใช่พ่อเราค่ะ
อ่า วันวันนี้นะแต่ที่ผมขำก็คือว่าพอ นายอะไรเนี่ยเคลมมองเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
โพสต์วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญปรากฏว่าสื่อในเครือข่ายของนายทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับโอ้โห
ค่ะ
เอารูปนายเคลมองซึ่ง ผมว่าในโลกนี้มีไม่กี่คนที่รู้จักรวมทั้งคนไทยโดยไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยเนี่ยนะว่า
เขาเป็นใครมาจากไหน
เป็นใครหน้าตาวงไข่หรือรูปหน้าวงกลมยังไงได้รู้จักเลยอ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่สื่อในเครือข่ายของ
ค่ะ ค่ะ
นายทักษิณ
อ๋อ
เอ่อเอามาก็เลยย้อนกลับว่าเออแล้วจำไม่ได้แล้วหรือ ที่ทักษิณชินวัตรเคยบอกว่า ยู เอ็น ไม่ใช่พ่อเพราะฉะนั้น นี่ขนาด ยู เอ็น ทักษิณยังบอกว่าไม่ใช่พ่อเลยแล้วเคมองวูเป็นใคร
เป็นนักข่าวของ ยู เอ็น ก็คงจะไม่ใช่ไม่ใช่พ่อใหญ่
เออยิ่งไม่ใช่พ่อใหญ่เลย นะมันไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ